สวัสดีค่ะ FC ทุกคน มื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง ตาสิพามาเบิ่งวิถีชีวิตการเลี้ยงงัวของพ่อในฤดูฝนเนาะค่ะ ที่หม่องนี้พ่อก็ได้เซาเป็นหลายปีเด้อค่ะพี่น้อง เซาทุกปีเลยเด้อค่ะ ช่วงฤดูดำนา ฤดูทำนาเนาะค่ะ เฮาจะบ่ค่อยมีหม่องเลี้ยงงัวเด้อค่ะ พ่อก็สิได้ใช้ลวดไฟฟ้าล้อมไว้แบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็จะใช้ไม้ไผ่แล้วก็ใช้ลวดไฟฟ้า ใช้ลวดมาแล่นไว้แล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้า มันจะเป็นหม้อสำหรับใช้ สำหรับช็อตวัวเด้อค่ะพี่น้อง ที่เขาตัดกระแสไฟแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ เฮาก็จะใช้ลวดแล้วก็ไม้ไผ่แห้งเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ถุงยางเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าหม่องนี้ปล่อยไฟเด้อค่ะพี่น้อง เฮาก็สามารถปล่อยงัวเลี้ยงไว้แบบนี้ได้สบายเลยเด้อค่ะ สมัยแต่ก่อนต้องไปเลี้ยงตามท่งตามนาเนาะค่ะพี่น้อง ทุกมื้อนี้บ่ต้องไปเลี้ยงตามท่งตามนาแล้วค่ะ มีเครื่องอำนวยความสะดวก เลี้ยงงัวก็ง่ายขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวก็ดีกว่าแต่ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวนี้เฮาก็ปลูกหญ้าแล้วก็ตัดหญ้าให้งัวกินได้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาสามารถเลี้ยงงัวได้แบบสบายค่ะ บ่ต้องปล่อยไปเบิดมื้อคือแต่ก่อนค่ะ อันนี้พ่อก็ใช้ลวดไฟฟ้าล้อมไว้เด้อค่ะ แล้วเฮาก็สามารถไปเฮ็ดงานอย่างอื่นได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเนาะค่ะ ข้าวก็เริ่มงาม สีเขียว บรรยากาศดี ฝนดีค่ะปีนี้ ปีนี้งัวตาก็ได้มาห้าโตเด้อค่ะพี่น้อง ได้งัวแฝดสองโต แล้วก็ได้งัวน้อยอีกสามโต เป็นห้าเนาะค่ะพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านๆ เลี้ยงวัวมาแต่หนูน้อยๆ เนาะค่ะ พ่อก็ยังบ่ทันได้เซาเลี้ยงเนาะค่ะพี่น้อง ทุกมื้อนี้เทคโนโลยีพัฒนาขึ้นมาดีกว่าเก่าเนาะค่ะ เฮาสามารถเลี้ยงได้แบบบ่ต้องเมื่อย สามารถปล่อยไว้แบบอิสระแบบนี้เนาะค่ะ ขอแค่มีหญ้า มีน้ำไว้ให้งัวกินเนาะค่ะ ทุกมื้อนี้งัวบ่เป็นราคาเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็เลี้ยงไว้อย่างมีความหวัง หวังว่ามื้อหนึ่งราคางัวสิกลับมาดีคือเก่าเนาะค่ะ ถ้าเฮาเลี้ยงบ่ได้เลี้ยงตามกระแส เลี้ยงแต่เพราะใจฮัก เฮ็ดจั่งใดเฮาก็เฮ็ดได้โดนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้างัวเป็นราคา คนเลี้ยงก็สิมีกำลังใจเนาะค่ะ หลายคนก็ยอมแพ้ขายออกไปหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็เลิกเลี้ยงไปเลยค่ะ